เป็นใหม่หน้าทางที่ขึ้นชั้นมานะครับแล้วจังหวะโจมตีจากไปประตูนี้เป็นประตูขึ้นนำ1-0เลยนะครับ หลังจากที่ ครั้งแรกแล้วก็ทำได้อย่างแม่นยำเลยนะครับ เปิดเตะมุมมาของพรปรีชานะครับ แล้วก็หม่งโดยณัฐวุฒิสมบัติโยธา 1-0 นาทีที่ 11 นะครับ เป็นการเริ่มเกมได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เราดูครับ ใช้ลูกมง3ครั้งนะครับในการตั้งเกมตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็จังหวะเปิดมาแล้วยิงลูกนี้ครับ 2-0 ไปงัดเข้ามาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับธนาเศรษฐ์แล้วก็มงทำทางกันมาเรื่อยๆครับ ธนาเศรษฐ์รอเข้าถึงจุดร้ายแล้วก็เนี่ยครับเปิดเข้าไป เปิดดีมากๆนะครับ แล้วก็เป็นคนเดิมนะครับณัฐวุฒิสมบัติโยธายิงนำเป็น2-0 นาทีที่ 38 นะครับ เทคนิคการยิงยอดเยี่ยมมากๆนะครับตรงนี้ สกิด
จังหวะนี้หลอกสวยครับลีดอร์โคเฮนพลิกมาได้เข้าเขตโทษแล้วได้ยิงเลยลูกนี้เอาเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับ TRAT FC จากลีดอร์โคเฮน
โอ้กลายเป็นเจ้าบ้านครับ ที่บุกน้อยกว่านะครับแต่เฉียบคมกว่าครับขึ้นนำ
ไหลมาที่ลีดอร์โคเฮนครับนี่ดึงหลบมา2ตัวเลยครับแล้วจังหวะนี้ก็จี้ใส่แล้ว เข้าเหลี่ยมเท้าขวา ยึกนิดนึงครับแล้วที่แล้วอิสลามีลูกนี้ไหลต่อมาธนาเศรษฐ์แล้วยิงโอ้โห2-0ครับลูกนี้สวยจริงๆธนาเศรษฐ์สุนจริตครับสไลด์ยิงเสียบสามเหลี่ยมเลยครับ
โอ้โหเหลือเชื่อลูกนี้ เหมือนจะห่างตุริตครับชมกันอีกครั้งครับต้องชมลิดอร์โคเฮนครับข้ามฟากมา ให้กับอิสลามีวิ่งอ้อมหลังไปไหลต่อลูกนี้น่า
ตาดจะสวนได้ไหมเอวันโดเก็บได้ เอวันโด เลือกยิงลูกนี้โอ้โหสวยงามจริงครับ1-1ครับเอวันโดเปาลิสตานาทีที่62โอ้โหยิงลูกนี้นี่
ผมอัคกุลนี่แหละครับ
โอ้โหในเมื่อใช้ความเร็วโจมตีไม่ได้ก็ต้องใช้ลูกแบบนี้แหละครับ
ครับแล้วเปิดให้แม่นนะครับของสันติภาพ
โอ้ฉลั
จริงโอ้ยบอลมาฉลับครับ
บนะครับลูกนี้
บอลฉลับ แต่พอฉลับแล้วบอลมันเลยเปลี่ยนทางเลยครับ
โอ้โห
โอ้กับ
ไหลเข้ามาอิสรามีคืนกลับมาครับธนาเศรษฐ์ได้วางครอสเข้ามาแล้วได้มงด้วยแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ตีเสมออย่างรวดเร็วครับเอวาโดปาริสต้าครับโอ้หัวดีจริง
เรื่อยๆทางขวานี่นานๆขึ้นมาทีนะครับแล้วเปิดมาจากธนาเศรษฐ์โอ้โห
โอ้โห
ข้างหน้าก็เอาไม่อยู่นะครับข้างหลังก็ประกบห่างไปแล้วครับ
ไปประกบกับณัฐพัฒน์กมลจิตก็เล็กกว่าเยอะเลยครับณัฐพัฒน์เบียดไม่เข้าครับโอ้โดนเอวันโดครับ แข็งกว่าครับแล้วหม่งลูกนี้แม่ เช็ดบางๆเข้าไปครับ
ระยะนี่ไกลจริงๆเนี่ย
เอวันโดรวิ่งมายิงแล้วโอ้โหเสียบมุมเข้าไปเลยครับตีเสมอครับตราด2-2ครับกลับสู่เกมแล้ว
คือดึงไม่ได้แรงมากนะครับแต่เป็นตัวสุดท้ายครับ
ยิงโอ้โหเสียบมุมเลยครับ
พุ่งไปถูกทางแล้วครับแต่ไม่ถึงจริงๆครับคมมากครับ
ได้แล้วครับณัฐวุฒิได้เปิดหยอดมาลูกนี้เอาสกัดไม่ดีแล้วยิงจ่อๆเรียบร้อยเลยครับจอร์จฟิลิเป้ครับโอ้โห กองหน้าที่เล่นกองหลังได้นิดหน่อยครับ ยิงประตูแซงให้ตราดนำ 3-2 ครับ
โอ้แล้วเป็นนาที 89 เลยครับจอร์จฟิลิปเป้ครับ ได้ช่วงสำคัญจริงๆขวามีเติมนะครับแต่ไม่ได้ให้เลือกมองข้างในเลยครับ เป็นบอลทะลักมาจากเอวันโดปาลิสต้าด้วยนะครับลูกเปิดของณัฐวุฒิสมบัติโยธาครับ เอวันโดเกี่ยวแล้วไปโดนผู้เล่นของนครปฐมเองนะครับบอลกระดอนมาเข้าทางของ จอร์จเฟลิเป้ครับ
วัฒนชัยหวดขึ้นมาไม่ดีด้วยครับเป็นของตราด ครับโอ้โหหลุดมา 3-1 ไหลมาจังหวะนี้ สันติภาพและยิงแก้ตัวได้สำเร็จครับโอ้โหเช็ดคานเข้าไปเลยครับ 4-2 สันติภาพราชนิยม
เอาจนได้ครับ เกือบจะทำประตูได้แล้วในช่วงท้ายครึ่งแรกแล้วสุดท้ายมายิงฝังโคเฮนโอ้โหเดี๋ยวเช็คครับ
กำกึ่งครับต้องตีเส้นแล้วครับแบบนี้
โอ้โหอย่างนี้ เดี๋ยวเช็คครับ
โอ้โหนี่ถ้าโดนยึด2ประตูนี่ต้องบอกว่าโชคร้ายจริงๆของสันติภาพเลยครับ
ขวามีเติมแล้วนะครับเอวันโดแต่ว่าลีดอร์เลือกให้ซ้ายครับ
แต่ว่าจบสกอร์ดีครับยังไงก็ต้องชมไว้ก่อนครับส่วนล้ำไม่ล้ำเปิดมาแล้วเอาเสาสองจริงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห จอร์จเฟลิเป้ครับชาร์จจ่อเสาสองครับจากลูกเตะมุมของธนาเศรษฐ์ 1-0 แล้วครับ
เปิดขึ้นมาก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยโอ้โหหาพื้นที่ได้ดีสุดๆเลยครับ เป็นประตูที่2นะครับของฟิลิปเป้ครับที่ทำได้ ก่อนหน้านี้นี่ทำได้ในเกมเจอนครปฐมนะครับแล้วก็
ทาง
แล้วก็ชี้ไปจุดโทษครับคุณนาทีชูสวรรณครับ ให้จุดโทษกับเจ้าบ้านตราดครับจากจังหวะแฮนด์บอลของที่นักเอวันโดครับ เอวันโดปล่อยซัดลูกเดียวโอ้โห บอลแรงครับปัดไม่ออกครับ แม้ว่าจะพุ่งถูกทางก็ตามครับ 1-0 แล้วครับ
กดขวาโอ้โหเต็มเต็มเลยครับแม่ จิรวัตรก็ไปถูกทางแล้วครับแต่ว่ามันแรงจริงครับแม่ แล้วยิงมุมด้วยครับ
ธนเศรษฐ์ หลังสันซัดลูกนี้ติดแล้วยิงอีกทีหนึ่งปัดไม่อยู่ครับโอ้โหเรียบร้อยเลย ตราดขึ้นนำอีกครั้งครับจากยาเชอิสลามี
แล้วได้เก่าเลยครับให้เกียรติทีมเก่าอยู่ดูอีกครั้งลูกยิงติดมาแล้วมาเข้าทางครับโอ้โห ยิงคมนะครับ ยาเซียอิสลามี และนี่เป็นประตูแรกของเจ้าตัวใน ฟุตบอลลีโวไทยลีกฤดูกาลนี้ครับ
จะเปิดลูกนี้
ลุ้นจากลูกตั้งเตะดีกว่าครับเปิดมาเสาสองได้โหม่งด้วยแล้วเรียบร้อยเลยครับจอร์จฟิลิเป้โหม่งเข้าไป
2อีกครั้งหนึ่งครับธนาเศรษฐ์ เปิดมาแล้วโอ้จังหวะที่ขึ้นเทคมีมือไปกดครับ เนี่ยครับ กดเต็มใส่ แต่ว่า ลูกนี้เหมือนก็ไม่ชัดเจนมากนะครับ ขึ้นเทคหน่อยๆครับคืออาจจะโดนนิดนึงแต่ว่าน้ำหนักมันก็
ตอนแรกเนี่ยเขาไม่ได้ให้เป็นประตูเลยครับมองว่าจอร์จฟิลิเป้ฟาว ดูจอแล้วนี่ครับชี้เป็นประตูครับ บอกว่าจังหวะนี้เนี่ยไม่ฟาวครับเป็นจังหวะ take ตัวขึ้นมงธรรมดาเศษนะครับจะเป็นคนทุ่มไกลเข้ามาเลยครับครับสุดเส้นหลังมงย้อนมาลีดอร์โคเฮนเปิดเรียกลูกนี้แล้วชาร์จเรียบร้อยเลยครับ2-0ครับโอ้โหเพิ่งลงมา
ให้ตราดจะเล่นง่ายมากขึ้นแล้วนะครับ ทางขวาโคเฮนนะครับ เปิดยัดมาเพราะโอ้ใกล้สุดดีคนเดียวงั้นเลยครับ อยู่ใกล้กรอบประตูครับ แล้วโอ้ชาร์จเสาแรกถือว่าเฉียบคมเลยนะครับ มีช่องเปิดนิดนึงเนี่ยณัฐพัฒน์เสียเลยครับ
เหลืองเพียบเลยครับแล้วแทงมาลูกนี้ธนาเศรษฐ์วิ่งอ้อมมาไม่ล้ำหน้าธนาเศรษฐ์ไหลมาแล้วสันติภาพจับบอลจิ้มเข้าไปครับ3-1
ดูนี้ก่อนครับ โอ้แบบนี้เหลือๆเลยครับไม่ล้ำหน้าครับคือปล่อยให้ เพื่อนมาเล่นตรงนี้ไม่ล้ำนะครับแล้วดูใจกว้างเป็นโอ้มหาสมุทรเลยครับโอ้จับบอลเหมือนจะไม่ดีแล้วนะครับ ลากมาตรงนี้ก่อนนะครับเราจ่ายมา จับเหมือนลั่นแต่ยังตามมาแก้ตัวไว้ได้สันติภาพนิยม้
โอ นี่ถ้าตามมาจิ้มซ้ำไม่ทันนี่
โอ้โห
ลูกนี้นี่เขินเพื่อนเลยครับสันติภาพ จับจังหวะแรกนี่จะหลุดอยู่แล้วครับ
แล้วคนอาซิสเป็นตัวสำรองที่ลงมาอย่างทาง
เองเลยครับ เปิดไปลูกนี้บอลตกแล้วเฟลิเป้ยังไงโอ้โหพยายามจะไถเข้าไปแล้วตีลังกายิงลูกนี้เอ้าไล่มา 1-2 เฉยครับกองหลังอุทัยธานีไปยืนงงครับ โอ้ปล่อยให้ลีดอร์โคเฮนได้จังหวะจักรยานอากาศตี
เหลืออีกเยอะเลยดูครับเตะมุมมาตรงนี้ เฟลิเป้พยายามจะเล่นแล้วเคลียร์หูกลายเป็นไปตั้ง มีบรินเนอร์พยายามจะเข้าไปแล้วแต่ว่าเหลี่ยมบอลเป็นของดีดอร์โคเฮนครับ โอ้โหขึ้นฟาดเป็นตะก้อเลยครับลูกนี้สุดสวยครับ
ดูยิงไม่ค่อยเต็มเท้าด้วยนะครับแต่ว่ากลายเป็นดีครับ ครับรังสรรค์ขวาว่างแล้วละครับณัฐวุฒิเปิดลูกนี้ได้ชาร์จแล้วก็ 2-2 ไปเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหเฟลิเป้จอร์ดครับสุดจริงๆตีเสมอแล้วครับนาที75ครับ
เอาจนได้ครับไปเล่นศูนย์หน้าอยู่ตั้งนานครับ นี่คือสิ่งที่กองเชียร์ตราดต้องการก็คือการเปิดเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษได้ลุ้นเลยครับกับการเปิดเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษดูอีกทีครับณัฐวุฒิเปิดแล้วซ้ายเหยียดตรงนี้โอ้โห
คือแบบสุดเหยียดจริงๆครับ โหและสกิดนิดเดียวนี่เรียบร้อยเลยครับหายเลยครับเป็น 2-2 ไปคุมห่างด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยครับทั้งพศวีทั้งบลินเนอร์ครับไปประกบห่างนะครับ
เลย เอาครับเปิดโดมาคอเก้เฟลิเป้นี่แหละครับโอ้โหเกือบได้ซ้ำอีกทีแล้วก็เรียบร้อยครับ1-1ครับโอ้โหณัฐวุฒิสมบัติโยธา ทำประตูตีเสมอให้กับตราดได้สำเร็จนะครับนาทีที่ดูแล้วนะครับ ดู
แล้วเปิดมาใส่ศีรษะแบบนี้ครับโอ้โห แม่ต้องชมคนที่เข้าไปซ้ำที่เสาแรกด้วยนะครับ โอ้โหแล้วดูครับณัฐวุฒิยืนเน่งๆแบบนี้ไม่เหลือนะครับ คนที่วิ่งไปยิงซ้ำ
กล้าวนะ
ของ TRAT FC พรปรีชาจาลุนในแล้วสะบัดโหม่งบอลฉลับนิดหนึ่งเรียบร้อยเลยครับ1-0โอ้โหเซตเกมรับไม่ดีครับแล้วให้มงเน่งๆแบบนี้เรียบร้อยเลยครับ
จังหวะได้สะบัดเหมือนมีฉลับด้วยครับ หนึ่งผลแรกตรงกับผลแรกแล้วเป็นประตูพอวิชาได้ตั้งป้อมเปิดมาแล้วเนี่ยครับ ดูอีกครั้งหนึ่ง มาเสาแรกไม่มีใครประกบเลยครับ พยายามจะมาช่วยแล้วซิโซโก้สุดท้ายไม่ทัน นี่สะบัดไปฉลับหลังของอาลีซิโซ